สวัสดีครับพบเจอรอบจ่ายครับผมวันนี้อยู่ที่ร้านวิกสาขาปทุมธานีครับวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ครับมาเลยครับอันนี้ครับเป็นรถ Honda HRV นะครับ New HRV ปี 2022 ตัวล่าสุดเลยนะครับบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาถามในเพจเยอะมากว่ามีโช้คหรือยังนะครับโอ้โหมาเป็น 10-20 ข้อความเลยนะครับวันนี้ครับมาแล้วครับมากับแบรนด์ Profender ครับผมมาในรุ่น Profender Fit Z ครับนะโอ้โหบอกเลยว่า ของมาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยครับรถก็ออกป้ายแดงครับของก็มาเมื่อวานบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกในปทุมแน่นอนครับเพราะของเพิ่งออกมาเมื่อวานเราจัดเลยวันนี้ครับนะลูกค้าจัดเลยครับนี่มาดูสเปคกันดีกว่าครับเป็นไงครับสำหรับตัว Profender Fit Z สำหรับ HRV ตัวใหม่นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับนุ่มแข็งนะครับ16 ระดับนะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับผมนะแล้วก็ ในตัวนี้นะครับสเปคของมันนะครับก็คือจะเป็น standard load นะครับโหลดประมาณ1นิ้วนะครับก็คือเป็นความสูง standard นะครับผมหรือโหลดประมาณ1นิ้วนั่นเองครับนะก็ในชุดนะครับในชุดเราจะแถมมาพร้อมกับยางกันฝุ่นนะครับนี่นะ
Okay.
บอกเลยว่าไม่ต้องไปเบิกที่ไหนนะครับนี่เราแถมให้เลยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นสปริงหน้าสปริงหลังมาในเซ็ตเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับนะนี่ดูงานกันดีกว่านะครับ งานโช้คนะครับตัวนี้ครับ นี่เป็นไง โห บอกเลยว่าโคตรเนียนนะครับออกใหม่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นโช้คหน้านะครับนี่ในส่วนโช้คหลังนะครับเฮ้ยโช้คหลังเบามากนะครับ บอกเลยว่าเบามากรู้สึกไว้ได้ว่า มันแน่น โช้คมันแน่นแน่นอนครับ งานก็ดีนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ Profender Fit Z ชุดนี้นะครับสำหรับ Profender Fit Z ชุดนี้นะครับของร้อนๆนะครับชุดนี้นะครับบอกเลยว่าเพิ่งออกมานะครับเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ครับจากราคาเต็มนะครับ 29,500 บาทเจอจัดให้ลดไป 2,000 บาทนะครับเหลือ 27,500 บาทเท่านั้นครับผมนะเงินสดหรือเครดิตก็ได้ครับนะอันนี้บอกเลยว่าจัดให้เต็มๆครับและแถมอีกครับสามารถผ่อนได้อีกนะครับลดไป 2,000 แล้วผ่อนได้อีกสูงสุด 10 เดือนเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโปรโมชั่นเรามากๆนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0953680898 นะครับผมโทรมาคุยกันเจอได้เลยครับบอกเลยว่าจัดให้ร้อนๆแรงๆแบบนี้เลยนะครับนะ หรือโทรหาคุณอาครับที่ 0847722558 นะครับผมหรือทักมาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับเดี๋ยวขึ้นให้เลยครับผมนะเดี๋ยวเจอกับคุณอาจะเป็นคนตอบให้เองครับนะบอกเลยว่าโอ้โหของเขาดีจริงๆนะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ